สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆ มาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีสปาเกตตี้ทูน่านะคะ ทำทานกันแบบง่ายๆ อร่อยไม่แพ้ตามร้านกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันค่ะ เรามาเริ่มจากการซอยมะเขือเทศกับหอมใหญ่กันก่อนนะคะ ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หรือจะสับก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ซอยเล็กๆเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ทีนี้เราก็มาซอยหอมใหญ่เหมือนกันค่ะ เราก็ซอยชิ้นเล็กๆเหมือนกันนะคะ เป็นสี่เหลี่ยม เล็กๆเหมือนกันค่ะ ซอยเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็ได้ประมาณอย่างละหนึ่งถ้วยนะคะ หอมใหญ่หนึ่งหัวนี่ก็หัวใหญ่พอสมควรนะคะ แล้วก็มีทูน่าหนึ่งกระป๋องค่ะ อันนี้เป็นทูน่าในน้ำแร่ค่ะ เราไปลงมือทำกันค่ะ ง่ายๆค่ะ สูตรนี้ เรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ใส่เนยลงไปนะคะ ไม่ทานเนยก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ตามด้วย หอมใหญ่สับค่ะ อันนี้เป็นเกลือป่นนะคะ นิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่มะเขือเทศค่ะ ก็ผัดไปให้สุกค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ ทีนี้เราก็จะเคี่ยวให้ผักของเราเนี่ยเปื่อยนุ่มเลยนะคะ ก็เช็คดูนะคะ ความเปื่อยยุ่ยของผักนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ก็จะตามด้วยนี่เลย ทูน่านะคะ ป้าใช้เป็นทูน่าในน้ำแร่ค่ะ จะใช้ในน้ำเกลือหรือว่าในน้ำแร่ ในน้ำแร่ก็ได้เหมือนกันนะคะ ตามด้วยซอสสปาเกตตี้ค่ะ วันนี้ป้าใช้เป็นซอสสปาเกตตี้ สูตรอิตาเลียนนะคะ เพราะว่าที่บ้านจะชอบทาน แล้วก็ตามด้วยซอสมะเขือเทศ นะคะ อีกนิดหน่อยค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะเช่นกัน ก็ปรุงรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ ป้าจะเพิ่มน้ำตาลทรายไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ ใครจะใส่ผงปรุงรสชูรสก็ตามชอบเลยนะคะ รสชาติก็ตามชอบเลยค่ะ ถ้าเขาไม่เค็มนะคะ จะใส่น้ำปลาก็ได้ แต่ป้าจะใส่เป็นเกลือแทนนะคะ ความเค็มน้อยไปนิดนึง ป้าเพิ่มเกลือไปนิดหน่อยค่ะ น้ำตาลทรายอีกนิดนึง รสชาติของป้าใช้ได้แล้วนะคะ ป้าก็จะเพิ่มออริกาโนไปอีกนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้ตามชอบเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยก็พักไว้ค่ะ เดี๋ยวเรามาต้มเส้นกันค่ะ ค่ะ พักไว้ค่ะ เดี๋ยวเรามาต้มเส้นกันค่ะ เราก็จะใส่เกลือป่นลงไปนิดหน่อยนะคะ พอน้ำเดือดก็ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปค่ะ มากน้อยตามชอบได้เลยนะคะ ป้าจะใช้เวลาต้มประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ หรือจนกว่าจะสุกค่ะ เส้นของเราก็สุกใช้ได้แล้วนะคะ ทีนี้ป้าก็จะเอาไป อ่า ล้างน้ำเย็นสักนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ป้าก็เอาไปล้างน้ำเย็นมานะคะ เพื่อหยุดสุกของเส้นนะคะ แล้วป้าก็จะใช้น้ำมันนะคะ เป็นน้ำมันรำข้าวสักนิดหน่อยนะคะ คลุกเคล้าเส้นนะคะ เพื่อว่าเขาจะได้ไม่ติดกันนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็มาจัดจานเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ มากน้อยก็ตามชอบได้เลยนะคะ ตามด้วยซอสค่ะ มากน้อยตามชอบได้เลย จะโรยพริกป่นไปก็ได้นะคะ อันนี้ป้าใส่เป็นผงออริกาโน่ค่ะ แล้วก็ส่วนมากตามร้านนะคะ เขาก็จะมีพาสลีย์มาให้นะคะ แต่ทีนี้ป้าใช้เป็นผักชีไทยเรานี่แหละค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อย สปาเกตตี้ทูน่าของป้าก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่ค่ะ ปรุงเพิ่มเติมกันได้ตามชอบนะคะ จะเพิ่มซอสมะเขือเทศ หรือว่าพริกป่นก็ตามชอบได้เลยค่ะ ป้าบอกสูตรของป้าไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าอยากอร่อยอย่างป้าก็ลองทำตามดูได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ